จุลปาโลติ นามัง กัตวา อิตรัสสะ มหาปาโลติ นามัง กะริ เสฏฐี อันว่าเศรษฐี กัตวา กระทำแล้ว วจนัง ซึ่งคำว่า จุลปาโล อันว่าจุลบาล อิติ ดังนี้ นามัง ให้เป็นชื่อ ตัสสะ ปุตตัสสะ ของบุตรนั้น กะริ กระทำแล้ว วจนัง ซึ่งคำว่า มหาปาโล อันว่ามหาบาล อิติ ดังนี้ นามัง ให้เป็นชื่อ อิตรัสสะ ปุตตรัสสะ ของบุตรนอกนี้ เต วยปัตเต คะระพันธะเนนะ พันธิงสุ มาตาปิตโร อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย พันธิงสุ ผูกแล้ว เต ปุตเต ซึ่งบุตรทั้งหลายเหล่านั้น วยปัตเต ผู้ถึงแล้วซึ่งวัย คะระพันธะเนนะ ด้วยวัตถุเป็นเครื่องผูกคือเรือน อปะระภาเค มาตาปิตโร กาละมังกังสุ อรัพภาเค ในกาลอันเป็นส่วนอื่นอีก มาตาปิตโร อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย อกังสุ ได้กระทำแล้ว กาลัง ซึ่งกาละ สัพพัง โภคัง ทวินนัง เยวะ วิวเรสุง ญาตโย อันว่าญาติทั้งหลาย วิวเรสุง แบ่งแล้ว โภคัง ซึ่งโภคะ สัพพัง ทั้งปวง ปุตตัสสะ แก่บุตรแห่งเศรษฐีทั้งหลาย ทิทวินนัง ทั้งสอง เอวะ นั่นเทียว ตัสมิง สมเย สัตถา ปวัตติปวัตธัมมจักโค อนุบุพเพนะ คันตวา อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐินา จตุปัญญาสโกฏิธนัง วิสัชชะเชตวา การิเต เชตวะนะมหาวิหาระ วิหารติมหาชนัง สัคคะมัคเคจะ โมกขมัคเคจะ ปฏิฏฐาปยมาโน ตัสมิง สมเย ในสมัยนั้น สัตถา อันว่าพระศาสดา ปวัตติตะปวธัมมจักโก ผู้มีจักรคือธรรมอันประเสริฐ อันทรงให้เป็นไปทั่วแล้ว คันตวา เสด็จไปแล้ว อนุบุพเพนะ โดยลำดับ วิหรติ ย่อมประทับอยู่ เชตวนมหาวิหาเร ในมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน อันอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนา อันมหาเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ วิสัชชะ เชตวา สละแล้ว จตุปัญญาสะโกฏิธนัง ซึ่งทรัพย์โกฏิห้าสิบสี่เป็นประมาณ ปุคคลัง ยังบุคคล การิเต ให้กระทำแล้ว มหาชนัง ทรงยังมหาชน ปฏิฏฐาปยมาโน ให้ตั้งเฉพาะอยู่ สัคคะมัคเคจะ ในหนทางแห่งสวรรค์ด้วย โมก โมกขมัคเคจะ ในหนทางแห่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นด้วย อิติดังนี้